สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน วันนี้หยุดงาน พามาชมบรรยากาศช่วงหน้าร้อน เขตชนบทของฟินแลนด์นะคะ วันนี้ไม่ได้ไปทำงานเนาะ เข้ากะดึกก็เลยพาทุกคนเดินฟังเสียงนกนะคะ ดอกมงดอกไม้ก็เริ่มออกแล้วค่ะ อันนี้ดู ชื่อว่าดอกเกี้ยโลนะคะ ให้ดูใกล้ๆ ดอกเกี้ยโล เป็นดอกไม้ประจำชาติของฟินแลนด์ค่ะ โอ้ เขาจะเป็นแบบดงยาวไปทางนู้นเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ช่วงหน้าร้อนก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยทุกคน มัวแต่ทำงานนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันนะคะทุกคน ก็หน้าร้อนฟินแลนด์ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อากาศบริสุทธิ์นะคะ สองข้างทางก็เขียวชอุ่มแบบนี้เลยทุกคน เราชอบเดินแบบชมนกชมไม้ตามบรรยากาศโพล้เพล้นะคะ เพราะว่ากลางวันมันร้อนมากก็เดินไม่ไหวเนาะ ก็มาเดินตอนเย็นๆแทนนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยแบบไปทำคลิปอะไรเท่าไหร่เลยค่ะ แต่ก็จะพยายามว่างๆ แล้วก็จะปลีกตัวมาทำคลิปนะคะ เห็นไหมทุกคน <laughs> ถนนว่างเปล่า ไม่มีใครเลย มีเราตัวคนเดียว เป็นแบบเขตปลอดภัยนะคะ แล้วก็หายใจโล่งคอ หายใจแบบปอดแบบบริสุทธิ์นะคะ อากาศที่นี่แบบคือที่สุดละเนาะ ก็เดินออกกำลังกายบ้างค่ะ เวลามีเวลา วันไหนไม่มีเวลาก็ <laughs> นอนนะคะ ทำงานเหนื่อยก็นอนอย่างเดียวเลย เมืองไทยเรายังร้อนอยู่ไหมอะ กลับไปเมื่อเดือนเมษาก็ โห หาที่อยู่แทบไม่ได้เลยความร้อน แถมป่วยด้วยนะคะ ไปอยู่นู่น สงสัยอากาศ พอเราเจออากาศหนาวแล้วไปเจออากาศร้อนมันก็เลยแบบไอเนี่ยเนาะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นทางไปบ้านพักฤดูร้อนของแต่ละที่นะคะ เขาก็จะนั่งเรือกันไป แต่ของเราบ้านเราติดชายหาดก็ไม่ต้องนั่งเรือนะคะ ก็เดินกลับได้เลย เอาเป็นว่าอัปเดตข่าวคราวในช่วงนี้ค่ะทุกคน ว่างๆเดี๋ยวจะมาคุยกันอีกนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงหน้าร้อนนะ บ๊ายบาย